สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต สถานการณ์ความรักการงานการเงินของคุณมากันที่เดือนมิถุนาค่ะ เริ่มต้นใหม่ในเดือนพฤษภานะคะ อาจารย์ดูล่วงหน้าให้ถึงเดือนมิถุนาโอเคไหม จะได้ดูไว้เป็น guideline สำหรับชีวิตว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างเกิดแล้วบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอดีตอนาอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะจ๊ะมากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ มีเรื่องอะไรที่ต้องเตือนคุณเป็นพิเศษในเดือนนั้นๆไหม มาเรามาดูกันนะจ๊ะวันนี้วันนี้วันวันหวยออกแห่งชาติก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ร้อยล้านพันล้านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีมาเรามาดูกันสิว่า ล่มเมถุนตุลกุมค่ะมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างในชีวิตของคุณในเดือนนี้ การงานการเงินและความรักโอ้ย The Empress เลยโอ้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 ไพ่ดีจุงเบอ่ะไพ่เป็นคุณนายเลยเดือนนี้โล่งใจโล่งอกโล่งใจมีสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าคุณจะได้รับความเป็นธรรมกับสิ่งที่ผ่านมา Judgment ได้รับการปลดปล่อย เซฟดาบแม่เจ้า ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพโอ้ The Magician ก็มา ไพ่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จ้า อืมนะคุณเป็นคนเก่งนะจ๊ะอ่ะ หนึ่งถึงสิบหกมิถุนาค่ะความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณไพ่ใบแรกเป็น The Empress เลยไพ่ของคุณนายชี้นิ้วสั่ง คุณไพ่ใบนี้ยิ่งแก่ยิ่งรวยค่ะคุณจะต้องมีอายุมากๆขึ้นไปสักห้าสิบปีขึ้นไปยิ่งแก่ยิ่งมีความมั่นคงในอนาคตคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุตรหลานบริวารดูแลคนอื่นได้ดีนะไพ่ The Empress เนี่ยเขาเรียกไพ่คุณนายเขาเรียกว่าคุณนายชี้นิ้วสั่งถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณลำบากเจอไพ่ใบนี้ไม่ลำบากค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณลำบากต้องถามตัวคุณเองว่าแบบไหนถึงจะสบายดีกว่านะจ๊ะเป็นคนมีทรัพย์สินมีมรดกมีญาติพี่น้องที่ดีนะคะได้รับการเกื้อหนุนจุนเจือจากญาติพี่น้องเออถ้าคนอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจ๊ะอืม อืมบางคนอาจจะได้มรดกได้ทรัพย์ได้สินเอออะไรอย่างนี้หรือได้กำไรจากการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารก็เป็นไปได้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ The Justice เนี่ยเขาเรียกว่าที่ผ่านมาก็เอาเรื่องอยู่สาหัสอยู่นะแต่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะเป็นตั้งแต่หัวขึ้นไปถึงตรงนี้ ปวดหัว เป็นไมเกรน เป็นไขมันในเส้นเลือดเป็นความดันอะไรแบบเนี้ยก็ระวังในเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเสียเงินเสียทองกับสุขภาพร่างกายได้เสียเงินเสียทองโดยที่เราไม่ต้องเราไม่อยากจ่ายได้เหมือนกันนะจ๊ะ ช่วงนี้งานเนี่ยรอบข้างก็มีเรื่องที่คุณจะต้องแบบแบกรับเยอะนะมีเรื่องที่จะต้องแบกรับมีเรื่องที่งานก็ทำงานวนๆซ้ำๆเดิมๆแต่เขาพยายามจะขยันพยายามจะทำพยายามจะมุ่งมั่นพยายามจะต่อสู้ซึ่งการเงินเนี่ยในเดือนนี้จริงๆการเงินของคุณก็คือเงินจ่ายไปกับครอบครัวสิ่งที่ต้องจ่ายอาจจะเป็นค่าเทอมลูกอาจจะเป็นการค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ในครอบครัวนะจ๊ะไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนมี ไพ่ของคนมีบุญนะคะเดี๋ยวนะถุงทองลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะลงไป ลงเดี๋ยวนี้ถุงทอง เป็นไพ่ของคนมีบุญไพ่ของคนทำงานนะคะเขาเรียกว่าแบบนั้นอารมณ์ของคุณคือคนที่แบบ ต้องใช้พลังในตัวเองเป็นคนใจบุญบุญจะหนุนนำชีวิตคุณแต่ว่าก็อาจจะผ่านไปก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่คุณต้องผ่านไปอย่างอย่างเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เอาไอ้ตุงก็ตุงมันเป็นอ้อย อ่ะโอเค ไพ่ของคุณอาจจะเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่คุณเจอวิกฤตใดๆก็ตามแต่คุณก็จะได้โอกาสในวิกฤตนั้นๆเหมือนกันการได้โอกาสในวิกฤตอาจจะมีการอาจจะพลิกผันถ้าชีวิตคุณอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองเยอะถึงทางตันถึงทิศทางที่ไม่ดีคุณจะรอดปลอดภัยได้อย่าบอกเลยอาจจะได้ร่วมงานกับคนเก่งหรือมุ่งมั่นอะไรทำอะไรก็ตามที่คุณที่คุณอยากมุ่งมั่นมันสำเร็จแน่แต่ว่าฝ่าจะผ่านไปได้ก็บอกก่อนเลยนะว่าก็หนักอยู่นะ <laughs> ผ่านได้ไม่ผ่านได้แต่ก็หนักอยู่นะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ The Magician เนี่ยคุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินก็ได้อาจจะมีคนหยิบยื่นมาให้ความช่วยเหลือกับคุณอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นโชคลาภก็ได้แต่ไพ่มันตีกันอยู่ตรงนี้ตำแหน่งตำแหน่งที่ดีกับตำแหน่งที่ไม่ดีคุณอาจจะแบบ โชคลาภอ่าเรียกทุกขลาภป้าอาจจะได้โชคได้ลาภเออถ้าวันนี้มีมีโอกาสก็ไปซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยละกันนะจ๊ะอาจจะได้โชคได้ลาภเอ่อไม่ลำบากกับไพ่แบบเนี้ย อาหารการกินที่อยู่อาหารการกินสมบูรณ์ดีเขาเรียกว่าไม่อดค่ะไพ่ไม่อดอ่า แต่ไพ่ของสิบดาบนะมีความกัดกุ้มมีความคิด หลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนหาทางแก้ปัญหากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่การงานค่อนข้างขลุกขลักขลุกขลักแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะขยันเข้าไว้ไพ่ของคุณคือการทำงานที่ต้องต้องใส่พลังเยอะๆในการทำงานนะคะใส่พลังเยอะๆหมายถึงอะไรก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องพยายามเขาเรียกว่าพยายามทุ่มเทให้กับการทำงานเยอะๆนะคะ เออ แล้วก็วางแผนในการใช้เงินดีๆนิดนึงละกัน คุณอาจจะได้การเริ่มต้นบางคนอาจจะขยับขยายงานนะ การเริ่มต้นกับงานใหม่มีโอกาสที่จะจับที่จะได้จับงานใหม่ๆ แต่ว่าคุณอาจจะเกิดความระล้าระลังยังไม่อยากทำยังไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสำเร็จก็ให้ลงมือทำให้เต็มที่ด้วยนะคะ อืม อืม ไพ่ใบนี้เนี่ย อืม อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ ขอพรกับอะไรมา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสมหวังไหม อืม มันมีไพ่ของการขอพร แต่พรที่คุณขอมันยังไม่ได้สมหวังขนาดนั้นน่ะ ไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเลย แต่มันก็รอดไปได้อะถึงแม้จะไม่สมหวังในสิ่งนี้เขาเรียกว่าถึงแม้จะไม่สมหวังในสิ่งที่คุณขอ แต่คุณก็ได้ในสิ่งที่ขอแล้วกัน ไม่ใช่ว่าขอสักสิบล้าน อาจจะได้มาสักห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย เออ มัน มันได้ แต่มันได้ไม่ตามที่คุณขออะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าได้ตามที่บุญที่คุณทำ บุญ เขาเรียกว่าทำบุญสิบบาทไปขอสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ได้เท่าที่กรรมเรามี ได้เท่าที่บุญเรามี ขอได้ตามบุญทำบุญเยอะก็ขอได้เยอะ ทำบุญน้อยก็ขอได้น้อย การทำบุญไม่ต้องใช้เงินเยอะๆค่ะ จิตที่ศรัทธา อืม การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ คือการทำบุญทั้งนั้นนะคะ เออ การบริจาคทานคือการทำบุญทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ The Magician เป็นไพ่ของ อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตคุณ อะไรที่ผกผันเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงชีวิตไม่ดีอยู่จะได้หลุดพ้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะผกผันไปในทิศทางที่ดี ในวิกฤตของคุณยังมีโอกาสดีๆเสมอ เรียกว่าแบบเหนือความคาดหมายอ่ะ เรียกว่าแบบนั้นบางคนถ้ารอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะได้ อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปกันที่ความรักค่ะ ความรัก ไปกันที่ความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม ความรัก เออ ไพ่ของความรักเดี๋ยวก่อนนะไพ่ของความรัก คืออาจารย์มองไม่เห็นไพ่ของความรักคุณเลย คุณเชื่อไหมว่าในไพ่สิบใบที่อาจารย์เปิดเนี่ย คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักเลยจริงๆ เพราะว่าคุณอาจจะเคย เคยเจ็บมาก่อน เกี่ยวกับความรัก เคยทุกข์มาก่อน เคย เคยมีความรู้สึกที่ทุ่มเทกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันได้หลุดพ้นไปแล้วตอนเนี้ย มัน ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณจะโฟกัสคือโฟกัสงาน โฟกัสเงิน แต่ถ้าถามว่าความรักเนี่ย บางคนที่เป็นคนเก่าๆกลับไปคนเก่าๆที่เลิกกันไปอะไรเงี้ย คน คนที่เคยห่างหายไป ก็มีโอกาสที่จะมาทักทายคุณบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่าจะเป็นความรักที่เกิดการเริ่มต้น แล้วก็ไม่ได้เน้นหนักเรื่องความรักอะไรที่ตัดได้ตอนนี้เหมือนตัดขาด ตัดสิ้นเยื่อใยเลยจริงๆ อารมณ์ประมาณนี้ อืม ค่อนข้างหนักใจแล้วก็ค่อนข้างเครียดกับสิ่งรอบข้างเยอะมากนะคะ อ่ะ ไปกันที่ คนโสดค่ะ จะมีใครเข้ามาไหมลมเมถุนตุลกุม คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม บางคนไม่โสดไหมมีครอบครัวค่ะ ลูกเต้าบุตรบริวาร มีข่าวดี มีสัตว์เลี้ยงใหม่ มีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวเงินทองอุดมสมบูรณ์ มีสมาชิกใหม่ภายในบ้าน อาจจะเป็นคนในบ้านอาจลูกบุตรหลานบริวาร การต่อเติมบ้านการ วางแผนในการใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ จะมีใครเข้ามาไหมเหรอคนโสดน่ะ ชอบที่จะโสดนะ ชอบที่จะอยู่คนเดียว ชอบที่จะทำอะไรคนเดียวแบบอยากกินก็กินอยากนอนก็นอน อยากทำอะไรก็ทำชีวิตของคุณมีความทุ่มเทของคุณคือเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจริงๆนะ วางแผนในเรื่องของการเงินเยอะมาก คุณเป็นคนเก่งอ่ะ มีความรู้ความสามารถและเป็นคนแข็งอ่ะใจแข็ง เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนเขาเรียกว่าคุณอาจจะทำงานด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ได้แบมือขอเงินใครอะไรอย่างเงี้ย มีแต่คนพึ่งคุณไม่ใช่คุณพึ่งใคร อารมณ์นี้ คนโสดยังมี อารมณ์ของการได้กลับไปที่บ้านเก่า เจอคนรักเก่า เจอเพื่อนสมัยเด็กๆ แล้วสิ่งเก่าๆมันก็ย้อนคืนกลับมาให้เราคิด คนโสดก็ยังคงต้องโสดต่อไปค่ะ เพราะว่าคุณไม่อยากได้ใยดีกับความรักสักเท่าไหร่ คุณเน้นหนักไปเรื่องของการงานและการเงินและความมั่นคงมากกว่านะคะ อ่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหมในเดือนนี้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรอก่อนค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็ยังปล่อยมันแหละ คุณพยายามบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจและมุ่งมั่นกับการทำงาน รอถึงอนาคตในวันข้างหน้า คุณรอการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงอยู่ค่ะ คุณพยายามทำใจแล้วเรามีความรู้สึกว่าอาภัพรักมั่งมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ คนที่ใช่ก็ไม่รัก ไปโฟกัสงานและเงินดีกว่าประมาณนั้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ มันชัดเจนไม่ได้หรอกคุณรู้ คุณสองคนรู้ว่าชัดเจนกันไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกถึง ความรักที่มันเดินคนละทิศคนละทางค่ะ ไม่ใช่เป็นความรักของคนที่ไปด้วยกันได้ ทำใจซะ ทำใจยอมรับซะ เพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นคุณก็ต้องเสียใจแล้วผิดหวังในสิ่งที่คุณต้องการ และไม่ได้อารมณ์นี้อ่ะไปที่รักสามเศร้ารักซ้อนค่ะ จะเป็นยังไงคะ โอ้รักสามเศร้ารักซ้อนวนๆไปไปกับกับใช่ วนวนวนไปไปมามาไปไปมามาตัดแล้วตัดอีก ตัดแล้วตัดอีก ก็ยังมันเหมือนมันเหมือนยังเป็นแรงบันดาลใจยังเหมือน ฝัน ยังเหมือนยังต้องการจินตนาการว่าเขารักเราอยู่นั่นแหละ จริงๆมันไม่เด่นชัดและไม่ชัดเจนแต่เลิกกันก็ไม่ได้วนไปวนกลับก็ไม่รู้กี่รอบ กี่รอบแล้วไม่รู้ ตัดใจยังไงก็ไม่ได้ค่ะ แต่ก็ยังมีความหวัง ลึกๆไพ่ใบนี้ยังมองถึงการที่คุณสองคนยังมีบุญมีกรรมมีความมีสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เราไม่อาจรู้ได้ว่าทำไมเราเลิกไม่ได้ หรือเราวนอยู่อย่างนี้ วนอยู่นั่นแหละค่ะ ตัดแล้วตัดอีก อย่างที่บอก พอตัดไปแล้วก็กลับมา ตัดไปแล้วก็ตัดไม่ขาดอ่ะ เขาเรียกว่าตัดไม่ขาด ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงละกัน ถือความรู้สึกที่คุณคิดว่าอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขเป็นหลักแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อย ในเดือนนี้ค่ะ ไพ่จะแนะนำเรื่องของอะไร ไพ่จะแนะนำเรื่องของอะไร ชี้นำค่ะ ไพ่มองถึงการเป็นผู้นำ การชี้นำ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวมารอด หรือบางสิ่งบางอย่างที่เออ ก็รู้เยอะ รู้เยอะ แต่ก็ยังไม่ลงมือทำหรือเปล่า หน้าไหว้หลังหลอก เจอคนประเภทนี้เข้าแอบคุย อ่ะ ไพ่มองถึงว่าอะไรก็ตามที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้ค่ะ ผ่านมันไปให้ได้ คุณจะผ่านไปได้นั่นแหละ คุณจะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเอาความ ความรู้ความคิดการฟังคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่าใครมาแบบไหนทำอะไรหรือการทำงานอะไรของคุณก็แล้วแต่นะจ๊ะ ก็พยายามจะหาหาแนวทางสำหรับชีวิตของคุณให้ดี คุณจะผ่านมันไปได้ ถึงจะผ่านไปได้แบบกระอักกระอ่วนใจ แต่ก็ผ่านไปได้ในทุกรูปแบบ โอเคไหม เออ บางคนก็มีความ ถ้ามองถึงเรื่องของความรักเนี่ย บางทีเรา เรา เราต่อให้เรามีความรู้สูง มีความรู้เยอะ ฉลาด รู้เท่าทันคน แต่เราก็หักห้ามหัวใจเราไม่ได้ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ แอทไซน์ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ